สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนมกราคมเป็นเรื่องที่ เจ็ด กันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของเดือนนี้แล้ว นี่เป็น Series แนวซอมบี้อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับกระแสฮือฮามาตั้งแต่เปิดตัวกันเลยทีเดียวค่ะโดยได้ทัพนักแสดงหน้าใหม่หลายคนมาร่วมแสดง แถมยังได้รับบทนำของเรื่องอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นนักแสดงสมทบและรับเชิญในเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ บางคนเราก็พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้าง แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร จะสยองขวัญสร้างความระทึกใจมากน้อยแค่ไหน เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เลสซี่ Series เรื่องนี้มีชื่อว่า All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ แนวของเรื่องคือซอมบี้ แอคชั่น สยองขวัญ ระทึกขวัญ Sci-Fi และการเอาชีวิตรอดค่ะ สมกับเป็น Series สายซอมบี้จริงๆ มันก็จะประมาณนี้ละค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าที่โรงเรียนมัธยมปลายเฮโอซัน ได้เกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าบรรดาอาจารย์และนักเรียน เมื่อจู่ๆเชื้อไวรัสซอมบี้ได้แพร่ระบาดอย่างไม่ทราบสาเหตุ จึงส่งผลให้อาจารย์รวมไปถึงนักเรียนส่วนหนึ่งในโรงเรียนติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ พร้อมทั้งออกอาละวาดไล่ล่าเหล่าผู้คนที่ยังไม่ติดเชื้อ ท่ามกลางสถานการณ์อันแสนเลวร้ายที่เกิดขึ้น ยังมีกลุ่มนักเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งที่พยายามจะเอาชีวิตรอดออกมาจากโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้ กลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้พยายามโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือ แต่ไม่มีหน่วยงานใดเลยเชื่อพวกเขา ทำให้พวกเขาต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด โดยหยิบนำสิ่งของรอบตัวมาใช้เป็นอาวุธฟาดฟันกับซอมบี้ นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหารอีกด้วย สุดท้ายแล้วนักเรียนผู้รอดชีวิตกลุ่มนี้จะสามารถหนีออกมาจากโรงเรียนมัธยมปลายเฮโอซันได้สำเร็จหรือไม่ แล้วสาเหตุที่แท้จริงของการแพร่ระบาดเชื้อซอมบี้ในโรงเรียนแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราไปเอาใจช่วยพวกเขากันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะยุนชานยอง รับบทหนึ่งในนักเรียนผู้รอดชีวิต เขาเป็นคนที่กล้าหาญกล้าฟาดฟันกับเหล่าซอมบี้แม้ว่าในใจของเขาจะมีความกลัวอยู่ก็ตาม ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Do You Like Brahms ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องซึ่งออนแอร์ใน อี พี ที่สาม ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มคิมมินแจ นางเอกสาวพักอึนบิน พักจีฮยอน คิมซองชอล และนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะ พักจีฮู รับบทหนึ่งในนักเรียนผู้รอดชีวิต เธอเป็นนักเรียนหญิงที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน มีบุคลิกร่าเริงสดใส ใครๆก็ต่างตกหลุมรักและชอบเธอค่ะ คนที่สามค่ะ พัคโซโลมอน รับบทหนึ่งในนักเรียนผู้รอดชีวิต เขามีความฝันที่อยากจะเป็นทหาร มีภาวะความเป็นผู้นำสูง แต่มีความกลัวแอบซ่อนอยู่บ้างค่ะ คนที่สี่ค่ะ โชอีฮยอน รับบทหนึ่งในนักเรียนผู้รอดชีวิต เธอเป็นนักเรียนระดับหัวกะทิ และยังเป็นประธานชั้นเรียนอีกด้วย ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง School สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง ร่วมแสดงกับไอดอลหนุ่มคิมโยฮัน ชูยองอู ฮวังโบลึมบยอน คิมคังมิน ซอฮีซอน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน Series ชุดที่เป็นตำนานของเกาหลี ใครก็ตามที่มารับบทนำใน Series ชุดเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายบันเทิงค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ห้าค่ะ ยูอินซู รับบทหนึ่งในนักเรียนผู้รอดชีวิต เขาเป็นคนที่มีบุคลิกโหดๆ เหมือนหัวโจกตัวจี๊ดของโรงเรียน ซึ่งดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่สำหรับกลุ่มนักเรียนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆค่ะ และคนที่หกนะคะ ซนซางยอน รับบทหนึ่งในนักเรียนผู้รอดชีวิต เขาเป็นคนขี้กลัว แต่ชอบทำตัวเป็นผู้นำของกลุ่ม ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Racket Boys ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง รับบทเป็นสมาชิกทีมแบดมินตันเยาวชน แสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่คิมซังยอง โอนารา ร่วมด้วยทีมนักแสดงรุ่นใหม่หลายคนอาทิ ทางจุนซัง เชฮยอนอุก คิมคังฮุน คิมมินกี อีแจอิน อีจีวอน และนักแสดงสมทบมากมายหลายท่าน เป็น Series วงการกีฬาแบดมินตันน้ำดีที่สนุกเรื่องหนึ่ง ได้รับทั้งความรู้ ความรัก มิตรภาพระหว่างเพื่อน การรู้จักแพ้ชนะ รวมถึงความพยายามอดทน จนคว้าเป้าหมายได้สำเร็จค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ Series เรื่องนี้รีเมคมาจากเว็บตูนสุดโด่งดังในชื่อเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นนิยายภาพซอมบี้สไตล์เกาหลีที่ใส่จินตนาการของผู้แต่งลงไปอย่างสุดโต่ง พร้อมทั้งมีโครงเรื่องที่น่าติดตาม แต่งโดยชูดงกึน และในเวอร์ชั่น Series เขาเป็นผู้เขียนบทละครด้วยตัวเองอีกด้วย ร่วมกับนักเรียบเรียงบทละครชอนซองอิล ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Luca the Beginning ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อีแจกยูมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับของเรื่องค่ะ นี่คือคอนเทนต์ Original for Netflix ที่ทางทีมผู้สร้างเองหวังไว้ว่ามันจะสามารถปลุกกระแส K-Zombie ให้กลับมาพังงาดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งภาพยนตร์และ Series แนวนี้ประสบความสำเร็จมาแล้ว สำหรับเรื่องนี้จะเน้นไปถึงการเอาชีวิตรอดของกลุ่มเด็กนักเรียนวัยรุ่นในโรงเรียนมัธยมปลายที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์สุดเลวร้ายการต่อสู้สุดตึงเครียดระหว่างนักเรียนปกติกับนักเรียนที่ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ยังมีการสืบหาความจริงเกี่ยวกับสาเหตุการระบาดของเชื้อไวรัสอีกว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร นอกจากนี้พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหาร ไม่มีโทรศัพท์ และไม่มีหน่วยงานทางภาครัฐเข้ามาให้การช่วยเหลือ ทั้งหมดนี้จะสร้างความตื่นเต้น ความลุ้นระทึกปนชวนสงสัยให้กับแฟนๆ Series ได้เป็นอย่างดี ด้วยความที่ทุกตัวละครจะต้องมีชีวิตรอดออกมาให้ได้ มันจะเผยให้เห็นถึงความคิดของแต่ละคนเลยว่าคิดอะไรอยู่ในใจ มีทั้งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การมีสติอยู่ตลอดเวลา ควรทำอะไรก่อนหลังในสถานการณ์ฉุกเฉิน มิตรภาพ ความเห็นแก่ตัว นี่คือสิ่งที่แฟนๆ Series จะได้รับจาก Series เรื่องนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการรวมตัวกันของนักแสดงหน้าใหม่ที่เตรียมแจ้งเกิดใน Series เรื่องนี้ หลายคนผ่านงานแสดงมาแล้วแต่ไม่เคยได้รับบทนักแสดงนำสักที ในคราวนี้ถึงเวลาพิสูจน์ฝีมือของแต่ละคนแล้วค่ะ จัดให้เต็มที่มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด รับรองได้เลยว่าผลงานเรื่องต่อไปของน้องๆจะต้องปังขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เราไปร่วมให้กำลังใจพวกเขากันนะคะ ขออย่างเดียว Series แนวนี้มักจะมีจุดความเอื่อยเหนื่อยผสมอยู่ อย่าให้ take time นานเกินไป มันจะหมดความสนุกไปซะก่อนค่ะ ใน teaser เปิดตัวมาได้ดีขนาดนี้ อย่าให้ผิดหวังนะคะ สุดท้ายแล้วเหล่านักเรียนผู้รอดชีวิตจะสามารถหนีออกมาจากโรงเรียนที่เปรียบเสมือนขุมนรกนี้ได้อย่างปลอดภัยกันทุกคนหรือไม่ แล้วอะไรเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้ในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งนี้กันแน่ เราไปหาคำตอบกันได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับซีรี่ย์เกาหลีใหม่ทั้ง เจ็ด เรื่อง เจ็ด แนว ประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ป้านำมาฝากกัน ขอบอกว่าน่าดูทุกเรื่องจริงๆค่ะ เปิดต้นปีมาถือว่าเป็น Series ล็อตแรกที่ไม่ทำให้ป้าผิดหวัง ใครชอบแนวไหนก็เลือกรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกไม่ได้ก็จับยัดลง list ให้หมด แล้วมีเวลาค่อยมาตามเก็บกันทีละเรื่องนะคะ ในเดือนหน้าที่กำลังจะถึงนี้จะมี Series ใหม่กี่เรื่อง เรื่องอะไรบ้างนั้น ป้าจะนำมาอัปเดตให้เหมือนเช่นเคยค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ปลอเดือนหน้าได้ข่าวมาว่าแอบดุอยู่นะคะเนี่ย สาวกพระเอกตัวท็อปเตรียมใจกันไว้ให้ดี ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ